สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวหน้าพาเลาะพาเขาโคกเขาป้าคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ตั้งใจมาเอาหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้หวานหน่อไม้ หน่อไม้หยังก็บ่ฮู้แต่ว่า สาวเจยเห็นว่ามันหวานดีแหมลองซิมสดเบิ่งแล้วมันบ่เฟือนมันบ่นี่แหม แต่ว่ากะทมทิ้งอะนะแบบว่าซิมแล้วทมทิ้งไป ไปเอาหน่อไม้ค่ะพี่น้อง อ้าวเห็นอีหยังบ่พี่น้องตั้งใจมาหาหน่อไม้เห็นอีหยังบ่แวบๆอืม ว้าว เห็ดไข่ขาว เห็ดไข่โพน มาเด้อมาเด้อมาเด้ออายเด้อ อืมเห็นเห็ดก็เก็บเห็ดตัว อืม ปลาตุ่มงามๆเลย หอมหอม หอมห่วยๆเลย เด้ห้อยเขามาเอาไปแล้วนี่ห้อยขาดอกหนึ่งนี่ วิอีหลีแต่ว่าเขาบ่เห็นดอกนี่ โอ้ นี่เขาเปียก นี่เขาเปียกนี่คือในช่วงที่หายาก ก็เกิดการแย่งชิงเลย แม้แต่กระทั่งกับถาก โอ้ยสองตัวเอาก็สนะ <laughs> เสียสละก็แล้วกันให้เจ้าซะ เห็ดเป้งเห็ดดิน อุ้ย ถือฝนอุ้ย โอ้ย จะผ่าไปเนาะนี่เนาะ โอ้ยมันเปื่อยถือฝน โอ้ย เห็ดเบื่อ ดอกนี้งาม บ้านว่าเห็ดไข่ก็เลยโหลด ดอกนี้ดิ เห็ดปวก ดอกจิก
อยู่ดอกเดียวเสียวได้ทั้งคลิป
<laughs> หอดปลาหน่อใหม่แล้วปลาไผ่ ฮะลุยเลยอาย
สวัสดีครับ
อายว่าบ่งหวานจักแม่นบ่แม่น
บงหวานครับบงหวาน
เพราะว่าซีมเบิ่งแล้วมันหวาน
ซิมสดดิ
อืม
เป็นหยังคือมั่นใจสิ เพิ่นนิ่ม
อืม
กิมซุ่ง ถ้าเป็นกิมซุ่ง ปาด จังใดเนื้อเพิ่นสิมีอั่น เนื้อเพิ่นแน่น
อืม
แน่นแล้วเป็นคล้ายๆอิหยังล่ะกรดอิหยังนี่ล่ะมันสิดังเอียด
อ๋อ
อันนี้นิ่ม
ก็อยากปาดดิ
บ่ต้องปาดดอก
บ่เดี๋ยวเขาจะเอา อันนี้ให้เจ้าปาดก่อน โอ้ยสะอ่อนแบบนี้หวานหวาน
แนมเด้อ ฟังเด้อ
โอ้
อ่าเห็นว่าหันกิมซุ่งต้องเอียด
ยแบบ
มันแสดงว่าเนื้อเพิ่นแน่นแต่นี่เนื้อนิ่ม
นิ่มหวาน
อ่ะตัดง่ายๆเลยเห็นนะ นี่
งามงามงาม
นี่ครับ
หวานเบิ้งทองโอ้นั่นเบิ้งนะนี่เบิ้ง
นี่ซิมสด
ชำ
ซิมสดนี่หวาน
ได้ใส่อันนี้ล่ะ ได้ใส่กระตาหนาสำลีล่ะ <laughs> ป่ายยังอยู่อยู่ ขอบคุณนะสำลีคนบ้านบ้านเด้อจ้ะ
อ่าว่าอะไรดิเดี๋ยวฝนตกอีก
มา ฝนสิตกอีก ห้อยเพิ่นมาเอาไปเต็มๆ
โอ้โห ห้อยเพิ่นปาดเอาเต็มอยู่
คนแบบว่ามาปาดเรื่อยๆเอาแต่พอกินนะนะ
แม่น เขาก็เอาไปแต่พ่อสูน
ไม่กินก็แบ่งแน่แหละ มีอยู่บ่ทางนั้นโอ้หนอใหญ่ โอ้อยากปาดเด้เดี๋ยวเขาสิเป็นคนดูดเองเพราะว่าเพิ่นถือกระเป๋า
ผมไม่ได้ถือ
เออเพิ่นพายกระเป๋ามันค่าเพิ่นหลอดบ่ได้ โอ้ยเขาเจออยากปาด หลงถุงมือออกจากป่าเห็ดก็หลงถุงมือ บ่แม่นว่าหลงไว้อยู่ป่าใด หลงไว้อยู่ในรถหน้ากระตาเห็ด โอ้ลมเย็นดี อืม อืม เอาใส่กระตาเลย มามาทางผุดสิไปเอง โอ้ยฝุ่นนอใหญ่คัก
น้อยหลายบ่เอา
ไม่ร้ายก็ไปอยากได้บ่นี่
ก็บ่แม่นว่าหันหันว่าเป็นหน่อไม้ที่แซ่บอีหลีก็ น้อยอีหลีก็บ่เอาดอกพี่น้องให้เพิ่นใหญ่ มันพอเลือกได้อยู่
มักมีดพี่จ๋านี่แหละ
เป็นหยังคมดี
อืมมันแหลมมัน
มันคมแล้วมันถูยากกันบ่ อันนั้นเขาเอิ้นสแตนเลสแท้ แต่หันหมดคมนี่ก็รับยากคือกันนี่นั่น
นี่ มักของยังไงพอ
พอ ผมแนะนำเด้อพี่น้อง หันไผ่หวานแบบนี้ติ
เอาอ้วนๆ
ส่วนมากเนี่ยเขาจะทำเป็นเป็นแบบเต๋า
โอ้ยต้มจืดกระดูกหมู
บ่ให้บ่เฮ็ดเป็นแผ่นนี่เฮ็ดเฮ็ดเป็นเต๋าเลย
ต้มจืดกระดูกหมูเนาะ
ครับ ไป นี่จังซี่บ่เอาครับนี่ น้อยโพด
เฮ็ดจั่งใด
คือมืดเถอะล่ะ
เหมือนแล้วเนาะมันบ่เจ็บ
โอ้ โอ้อีกก็ถืออีกแล้วนี่ก็ได้
หนุ่ม โอ้ย
โอ้
กินไป
ปาดบ่เป็น
เป็นอยู่นี่
อย่าไปเอาอย่าไปเอา พอ
ไปต้มเลยไหม
บ่บ่บ่เอาซ้ำได้
นะ นี่เดียวบ่
แล้วแต่ เอาเอานอเดียวนั่นเออซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ย
นี่เห็นปะ ต้องปาดให้มันขาดหันบ่ซ้ำมันสิหักอ่ะแม่นบ่น่ะ
แมนงาใหม่ทับ
โอ้ยปลายนอไปจั่งใดซั่น
เบิ่ง ไปนอไปหักไปน้ำใหม่เบิ่ง
นี่คือลักษณะของเพิ่นพี่น้องบ่ได้ออกใกล้กอเลยล่ะ ออกน้ำหากไปเลย ระยะห่างพุ่นละเม็ดกว่าเม็ดห้าสิบพุ่นล่ะ หวานอยู่แล้ว ใช้มีดเปียง มันจังบ่มุน อื้อ
เต่าเลยสิก็ตะหวาน ก็ตะหวานค่ะ อ้วนอ้วน
สุดยอดหมดเท่านั้น เอาไปกินแล้วครับมื้อนั้น ต้มแป๊บเดียว
คือโสเอาแท้
ก็นอเพิ่นนิ่มเนาะ
สุดยอด โอ้ยหนึ่งนิ่ม
<laughs> รสชาติคล้ายๆกันครับนออันนอไผ่หวาน ไผ่หวานสมัยตะกี้ไหม ปาดให้มันขาด เออ
มันงอนมันงอตัวมันงอนะมัน
นิ่มหวาน นั่นล่ะความหมายคันบ่ขาดมันเป็นจั่งซั้น
อืม พูนมันตัวงอมันอยู่พูน
เสียดายนอนี่เนาะ
อืม ถ้ามันได้กินไปมันก็ยัง ได้กินเองหรอก
สิเท่านั้นตัว พี่ง้ออยู่พี่ตาทางเขาสิซ่า
โอ้ย โอ้สะอ่อนเนี่ย
แซ่บคัก บ่บ่เป็นเส้นพร้อม
เมียน
ไผ่สร้างน่ะนิ่มแซ่บแต่ว่าเป็นเส้น อันนี้บ่เป็นเส้นเลยพี่น้อง กัดด้านใดลายใด ขาดเบิด จุดเด่นของเพิ่นครับ ไปบ้านบ่ขาดง่ายจังซี่เนาะ ขวามือ
เห็นแล้ว
สองนอสามนอ ที่ได้นอหนึ่ง
อืม
บ่เอาแล้วบ่เออบ่เอาสิ เอาอยู่บ่เอาดอกนะ
บ่สูงเลยล่ะ
มันเป็นป่องบ่เอา อยากได้เป็นนอได้ไหม
อยากได้เป็นอ้วน
แมน
อยากได้อ้วนอ้วน
เลือกได้ไหมพี่น้อง
นั่งดิ้นเลยนะ
น้อยโพดเอานอเดียวนั่น มีดปาดเลยเปียง คือถือมีดอยู่ ถือนอหน่อยดิ
ช่วยแรงได้เสียม คือสิหวานแท้เนาะ
ปาดโถเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ปาดโถ
จิ้มจิ้มจิ้มอยู่
ภาพนี่แม่ขึ้นปกแม่เนาะ ตัดแล้ว
อ่ะ
มือคนบังเหรอ เอาเลยตัดเลย
เดี๋ยว ด่านมาถึงงอพี่
เขาปาดนอเทิงก้อนไหมจังปาดนอใต้
ก็มันบ่เป็นตาเอานอนี่
เอาเลย
เอาก็สนะ
ก็อย่าไปปาดเลยปานนั้น นั่น นั่นแหละ โอ้ย อืม
ที่นี่เอาอยู่ติ
บ่บ่เอาดอก นอน้อยหลายหลายเลือกมาเลือกเอาแต่น้อยนี่
บ่ก็พอติ ขนาดต้นเก่าเขาปลูกแป๊บเดียวเองห้อยต้นเก่า
ตามจริงโอ้ยเสียดายบ่ได้เอามีดมา มีดใหญ่ เอาสิตัดเอาจักตอไหม ไปปลูก ตัดเอาปลายก็ได้ แต่คิดว่ามันสิหาวิธีเอาได้อยู่ อ่อน จั่วจั่ว อืม บงหวานครับบงหวาน มีอีกไหมเอ่ย
ไม่มียังไม่โสด พออยู่ไหน เออมันก็ไง
บ่เอา พี่เอานอกไป เดี๋ยวนอกนอกทาง นี่บ่งบอกถึงความนิ่มครับ
โอ้ เบิ่งเบิ่งสีสีม
เดี๋ยวจังซิม ว่าแต่ซิมล่ะกินในมึงพร้อมพุ่นล่ะ
เออบ่แต่บ่กล้าฝืนดอกหน่อไม้ทุกชนิดมีสารไซยาไนด์
แมน
หากว่า
มีสารประกอบของไซยาไนด์มีส่วนผสม
ฉันก็สิกินใส่ยานางหลายๆติ
ครับ ถามว่ากินผู้หนึ่งหมดนอหนึ่งกินนอสดนี่ได้บ่ บ่มีผู้ใดกินได้ดอกพี่น้อง ยังไงกินได้คำสองคำซั่นล่ะ หมุนเข้ามาคือสิ ตาค้างเลยเนาะ สั้นโกโดอยู่แม่งปาดมึงกันนะ โอ้เขาท่าตัวละเอาเลยเท้า เจ้ย
เออจังซี่ก็มี นี่
โกงโตเน็กเอาคักเลย
คันยิงก็ใกล้นะเขายิงมาบ่ฮอด มาก่อน
เป็นหนังบ่ฮอดหูจักบ่
เมื่อยนะ
เพิ่นพ่อก่อน
เอากอไก่ก่อน
แม่น ต้องมันอันนี้เราก็ถือว่ามาถึงจังหวะ มาถึงจังหวะ เพราะว่า ตอนนี้หลายๆท่านเพิ่นก็รอเห็ดอยู่เด้
เห็ดมันบ่มีดอกโอ้ยนี่คิดว่ามันเป็นนางดิน
เห็ดมันบ่มีแต่เอาไว้เอาไว้เอาไว้หักออก กินเอา เอามา มันมีไผ่อยู่ชนิดหนึ่งเด้พี่น้องที่ว่าสามารถกินสดได้เลย อันนั้นหวานมัน เป็นคือจั่งเรากินนั่น ยอดบักพร้าวนี่ แต่ว่าเป็นหยังคือบ่นิยมติมันก็มีสารไซยาไนด์คือกันเพิ่นเลยบ่ขยายพันธุ์ พี่มันติล่ะพี่หน่อน้อยๆหลาย หน่อเต่า อืม เทคนิคครับ หันถือมีดดึกมีดออกมาก่อนบ่ต้องห่วง
ก็อ่อน โอ้ยแม่ข่อย
เอา เอาเลยได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างข่อยข้างอัน
นะ
ข้าใบไผ่
ข้างมันย่าน
<laughs> ก็เท่าแล้วเนาะ
ใส่มีดดี
บ่บ่บ่ใส่มีดมันบ่มีแห้ง
นอเตา
อืม
มันงอนอเตานั่น
มันงอตีมันอันนี้เนาะ
มีดกับปาด สักลงเลยแล้วเก่าที ก็ต้องสับทางข้าง นั่นละ
มันอยู่ฝั่ง ทางปาดมันอยู่ฝั่งบ่ถนัด
นะ
อืมอืม
ดึกมาพี่มีด สิถามหา
อืม
อืม เปาะ กรอบ สมสมเข้าไปเข้าไป เออ
ผู้ใดอยากขุนอยู่หนอกกอก็มี
แม่น
ส่งที่อยู่แล้วก็อันนี้มาเด้อ
ส่งสดได้ติ
ส่งอัน ส่งอันนี้มาที่อยู่มาผู้ใดอยากสิส่ง
บ่เฮาแหม เฮาสิส่งแบบใด
เอออยากจังใดบอกมาสั่งมาสิขายบ่แพงดอกแต่ค่าส่ง
แม่น
แม่นค่าส่งกับอันค่าเอ็มร้อยสิบบาทยี่สิบบาทก็ว่าไป
แม่นครับสรุปแล้วเบ็ดเสร็จก็สิ
อยากให้เด็ก
จักบาทห้าสิบหกสิบบาท
ค่าส่ง
เจ็ดสิบ
ค่าส่งมันนั่นตั้งแปดสิบบาทพุ่นใด
เออก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง
อืม
ก็นอกนั้นก็ แล้วแต่สิให้
อืมอยากให้กินของแซ่บบ่แม่นหยังดอก
ครับอันนี้เว้าอีหลีเด้นี่พี่น้องแล้วแล้วแต่สิให้ ก็คือเอาแต่ค่าส่งนั่นล่ะ
สะอ้อน
ครับ ก็คือมันก็คือว่าล่ะพี่น้องแนวใดแซ่บ
อืม
แฟนคลับเฮาก็ อยากให้ได้กินนำกัน
โอ้ยยังว่าอยู่มัน เอาไป
เอื้อยแล้วสิ
เอาไปตำส้มบักหุ่งเอาไปแจ่วส้มบักหุ่งเอาไป
ได้เบิดครับตำซั่วตำป่า
แม่น
เพราะว่าหยังติเพิ่นนิ่ม
นิ่มแห้ง
ผมจะบอกเด้อรสชาติต่างกันอีหลีเด้กับกิมซุง สมัยแต่กี้เขาก็ว่ากิมซุงล่ะ
อือ
เริ่มแรกมาก็หน่อไผ่ไม้ไผ่หวาน
โอ้ยเฮามาเห็นตัวนี้นี่เฮาว่า
มาตัวนี้ครับบงหวานครับ
ที่หนึ่งเลยจักแม่นบ่แม่นดอก
บงหวาน เอาซิมมันเลย มีดหวานครับหวานอีหลี
หวาน เป็นน้ำหวานออกเลยบ่แม่นน้ำ
ปกติหน่อไม้สิขมเฟื่อน สั่งมื้อนี้ก็ส่ง
เบิ่งจิล่ะ
สั่งมื้อนี้ส่งสดมื้ออื่นขึ้นน้อยๆ
ส่ง ส่งมือนี่ส่งมือนี่แหละ
ส่งมื้อนี้บ่ทัน
พันหลานเขาเปิด
เขาตัดรอบแล้ว
<laughs> โอ้ยแม่ห่วย มันเปิดให้พอ
ได้หน่อเดียวหั่นล่ะอันนี้ น้อย อ่อนครับ <laughs> บอกไว้เลย เวงได เห็นแค่ปลายนี่ ปลายแป๊ดแป๊ดออกมาพุ่นเห็นบ่พุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่พุ่นออก
เบิ่ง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 
เอ้ย
นางต่ำมาเลย
นั่นไหม เว้ย ละมวนบ่ไงเนี่ย นอนี่ก็คือสิบ่ได้ส่งดอกคันพี่น้องสั่ง หมายไว้แหน่
อันนี้เจ้าสิกินเอง
เดี๋ยว บ่ <laughs> เอาไว้เป็นที่ระลึก บ่ได้กินแล้วนอนี่แม่นปานนี้ของหมันตัวนี้ พ่อขาดละหลายอย่าไปลูบไปค้ำคักหลายเออ
อ้วนอ้วน
มันเป็นพี่น้อง จังซี่ไหม
โอ้ยอ่อมก็เลยสะอ่อนดิ กองนี้ อืม อืม นี่ติล่ะ ออกลิ้น โอ้
มือบัง นี่ ท่านใดสนใจก็สั่งได้ครับสั่งแล้วก็สิให้เฮ็ดแบบใดก็
ต้องคอยว่า
จั่งคุยกันครับแม่นสิให้ต้มให้บ่คันต้มให้แล้วสิต้มแบบใดต้มทั้งเปลือกเลยหรือว่า ผ่าครึ่งหรือว่าให้ปอกเปลือกเฮ็ดเป็นแผ่น บอกเลยครับเดี๋ยวจัดให้
ต้มจืดนี่
เดี๋ยวจัดให้หรือสิเอาสดๆจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่าไปฮอดพู้นมันก็อาจสิแห้งแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ ผมก็สิตัดเผื่อจั่งซี้
ยายเขียนว่า
สิตัดเผื่อ
คันบ่อยากให้หน่อไม้แก่ เอาอันนี้ตัดแล้วตัดปลายออก
แม่นเข้าใจอยู่ครับ แต่ว่าก็สิส่งปลายๆจั่งซี้ล่ะมันอาจสิแก่จากก้นไปจักหน่อยเป็นเรื่องธรรมดา
น้ำห้วยทับท่านก็สิท่วมขึ้นมาแล้ว นี่แหละเขาถึงรณรงค์ปลูกไผ่ริมห้วย
แม่น ไม่ซ้อริมตลิ่งไม่พัง
เมียน
ชาวบ้านได้หาอยู่หากินด้วย ผลประโยชน์หลายครับ
เมียน
ประโยชน์มีเยอะน้อยโพดน้อยบ่
อืมละฮะมาเอามือใหม่
แม่น
ได้ให้
อันนั้นก็อีกมือสองมือตอนนี้น่ะ
นี่อุ้ยนี่ดิ
ฮะสองเราตัดไปไปแห้งนะ
มันมันออกใกล้ก้อแห้งเนาะนี่แหม
แม่น
อุ้ยพูนฟังพูนฟังหวยทับทานพูนบักพีพวนสุกเต็มเลย
โอ้พุ่นน่ะ
ฟังพูนกับน้องใหม่เต็มหิมหวยเลยเด้อหักวงว่างนี่บ่เห็น
เห็นว่าผีพวนบ่นั่นพี่น้องแดงๆน่ะ
ปูนแดงแดงจึงคืงอยู่
เอาซูมให้พี่น้องได้มึง
บัก บักพีพวนสุก
เอาผู้ใดอยากกระเด้เอาเขามาจับเอาเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไปกินเลยสดๆครับ
อยู่ว่าเราฝากฟังเลยฟังฟังนี่ฟังสุรินทร์ฟังผุนฟังศรีสะเกษ
แม่น สีเกตครับ
อืม
สดๆจากจอเลยนี่ในเปียงนี่น้ำก็เริ่มแล้วครับเริ่มขึ้นมาริมตลิ่งแล้วแม่นเอาไปพอสมควรครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินนี่แหละพอแบบว่าหันพี่น้องสั่งก็จังมาเอาให้
ผู้ได้คิดอยาก
ครับ
บ่อันนั้นเขาเจ้าคิดไว้
ติ
มาเขาเต็มอยู่นี่
พูดนี่จัง
เกาะไป
จังซี่นี่มื้ออื่นนี่ใหญ่ <laughs> คาคืบพุ่นเดะนี่
เอาของมัน เอาหน่อไม้
หน่อของมันน่ะมันสับง่าย
มันความหนุ่มมันถือ
นี่ หน่อไม้ไฟป่านี่สับบ่ง่ายปานนี้เดะนี่
อืมไปพอแล้วก็ตาหนึ่งอยู่พุ่น
ให้ผมแบกบ่
บ่นี่แหละกลัวหาบเมียนอน
ซุมื้อนี้นี่จัดการเองมึงในเปียงพี่น้องนี่เฮ้ย
รูปอยู่
แยกย้าย
มาใส่
ถ่ายเทมาใส่พี่
มันมาสิบ่เหีย
แม่นเดี๋ยวผมหาไปอ่ะนี่
เจ้าเอวบ่ดี
ท่านใดสนใจก็สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อสั่งแบบใดที่ให้เฮ็ดแบบใดลักษณะใดก็คุยกันทางไลน์ทางคอมเมนต์ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้แต่งให้
เอาล่ะค่ะ สวัสดีค่ะเฮ็ดซ้ำที่ที่ได้อันแหละ